LED Chip สิบ วัตต์ ตัวนี้เป็น warm white มีช่วงของค่าสีอยู่ที่ สามพัน ถึง สามพันสองร้อย เค ความสว่างอยู่ที่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ลูเมน แรงดัน สิบ ถึง สิบสอง โวลต์ ขั้วบวกกับขั้วลบบอกชัดเจนนะครับ ขวา คือบวกลบคือซ้ายฮะ สังเกตนะฮะ สามารถที่จะบัดกรีสายไฟที่จุดนี้ได้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวทำการเทสแสงไฟนะครับ สว่างครับ แสงจะมีสีออกเหลืองๆนิดนึงครับ เพราะเป็น warm white